นี่ครับ ต่อครับ ปุ่นแม่มันครับพี่น้องปุ่น โอ้ย มาถางปลาให้บักทั่วมันนี่แหละครับพี่น้องนี่ถางได้ห้าบาทหกบาทนี่ ถอยไปเหยียบบาดเดียวครับ แตกบุ่มออกมาเลยครับสามสิบพุ่มหนึ่งครับ ถูกสอยเป็ด หนึ่งครับปุ่นโอ้ไตงูเต็มอยู่ครับพี่น้อง เอ้ยหังบ่เป็นหน่อยๆเลยครับปุ่นปุ่น เหยียบบัวบดเดียวครับพี่น้องบีบ่มมาทีเดียวเลยนะครับ แล่นขึ้นไปพุ่นนะครับลมยุ่งนี่พอดีครับพี่น้องนี่ มันบ่ลมนี่โอ้ยสวยเลยครับ เลยเมียบใส่ขี้ดินนี่แหละครับ บินขามหัวเลยหลอดเลยครับมื้อนั้น โอ้ย ก็ไม่ได้ตั้งกล้องไว้มาทางป่านี่โอ้ยพี่น้องฆ่าเลยครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็บ่ได้ออกรอแล้วครับมื้อนี้ สิมา เฮ็ดแกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาคอใหญ่มื้อนั้นนะครับที่ตกมาได้มื้อนั้นนะครับ มันไปก็บ่ได้แล้วครับมื้อนี้ ฟ้าฝนกำลังมาครับ ตกได้ตกดีฝนตกสู่อาทิตย์เอาโลดพี่น้องเอ้ยฝน เอาครับ ก็จะได้ จัดมันเลยครับ สิแซ่บบ่แซ่บครับพี่น้อง แต่ก็ต้องเอาให้แซ่บคือเก่าแล้วครับพี่น้อง ตกยากกระดอกกระเดียเนาะครับโอ้มันไปจากโซนตามน้องนะครับพี่น้อง ยุ่งหลายคักหลายเนี่ย ไปครับ เตรียมการแจงเลยครับมื้อนี้หิวเขาแล้วครับ ไปครับ ครับนี่แหละครับลงไปสวนหันวัตถุดิบที่ได้ก็สิ นี่แหละพริกตู ตะไคร้ต้นหอมนี่แหละครับแต่บวบวบบ่แม่นดอกมันสิแก่ครับก็เลยเก็บขึ้นมากับกระเจี๊ยบ ครับพี่ผู้เพิ่น อยากกินก็สิเอาให้เพิ่นไปกินแลงครับ อยู่ในตู้เย็นก็หลายอยู่ เอาครับ ลุยได้ครับ พริกลงไปครับ พี่น้อง ตะไคร้ กระเทียมครับ เป็นยา โอ้เดี๋ยวก็ใส่เลยครับพี่น้อง น้ำเดือดได้ที่เราก็ ใส่ลงไปเลยครับพ่อแม่พี่น้อง ใบกรูดน้ำครับนี่ ตามด้วยตะไคร้ครับปลายมัน เสียดายมันครับพี่น้อง หลายๆกันที่ถิ่มก็เสียดาย เป็นบ้านเฮาก็จะถิ่มอยู่แล้วครับ นี่เด็กที่เราก็เอาลงไปเลยครับ โอ้บ่เต็มหมอพอดีบ่ครับพี่น้อง บ่ได้กินเบิดคณะคุณบ่อนไหมครับ โอ้นะ โอ้ยน้องไม่สมใส่สองถุงบ่ได้แล้วครับนั่น โอ้เนื้อครับเขียนอันตันเลยครับปะคอนะ โอ้ย ก้อยมึงเด้เนาะครับเดี๋ยววันหน้าได้ตัวนี้ไม่ก้อยกินแซ่บๆแม่น ปิดไฟจะข้าวครับ เออหอนจังเลยก่อน เปิดมันกันนะครับพี่น้องมันเป็นส้มได โอ้ เดี๋ยวบอกกันครับพี่น้องข้าว น้ำข้าวเลือด น้ำข้าวเลือดน้ำข้าวเลือดโอ้ย เนี่ยเขียนน้ำตาลครับพี่น้อง เขียนคักก็ปลาบันเฮาครับ ปลาบัน เนื้อแน่นเนื้อแก่น ตัวนี้บุ แต่รสชาติบ่แซ่บปานปลาบ้านบ้านเฮาดอกครับมันบ่ค่อยมันบ่นั่นปานใด สูตรปลาบ้านเฮาบ่ได้ปลาบ้านเฮานี่สิแซ่บกว่าอยู่ โอ้ส้มอีกทีแล้วก็ ใส่ไปเลยครับ ส้มหน่อไม้ส้มเติมลงไปเลยครับ โอ้ จะบ่ซ้ำตุ่มปลาคอนี่จะซื้อบ่น้อครับพี่น้อง หน่อไม้ส้มน้อยเดียวนึง ปึ๊บ เบิ่งนะครับพ่อแม่พี่น้องบัดที่นี่มันเป็นจังได โอ้โอเคแล้วครับ ผงนัวครับ ชูรสผงนัวใส่หลายแซ่บหลาย ขาดเกลือครับพี่น้องขาดที่ใส่เกลือที่แรกนี่ ยำมันเข้มครับ ว่าน้องมันสมบัติตัวบ่เฮ็ดเข้มปานใด ตามไปด้วยหอมครับพี่น้อง ครับ ตามไปเลยครับ ครับ ตามไปตู้ครับโอ้ยแซ่บแล้วครับแบบที่นี้ โอ้ยแซ่บแล้วครับพี่น้องเอ้ยบัดนี้นี่ ไปตู้ก็ลงแล้ว โอ้แต่มันกินผู้เดียวเนี่ย อมตะพี่น้อง <laughs> สิบ่สามมื้อสี่มื้อพุ่นบ่ครับนี่ โอ้หอมผักอีตู้ครับ หน่อไม้ไผ่หยังโอ้ของบ้านเพิ่นครับพี่น้องของประเทศใดบุ โอ้หอมแซ่บ ผม ไผ่ป่าบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยครับเอาครับโอเคแล้วแซ่บแล้วครับเนี่ย โอ้ยครับ พี่น้อง มืดพอดีตัวเช็ดแล้ว ตัวสีหนึ่งเขาแดงมันนี่ครับเอ้า เป็นแบบนี้แหละครับ น้ำส่งมาหน่อยเดียวนึงครับ ครับ ทอดปลาความมันนะครับหามาได้ครับ ใส่ซิมกันนะครับเป็นเลย มันซิมบอกสิกินเลยครับพี่น้อง อืม มาครับพี่น้อง แซ่บๆน้ำกันเด้อครับ ก็หรอครับผู้เดียวครับ อยู่แบบสันโดษ แต่ว่าหมู่คนก็ มาเสียอยู่หมู่บ้านมันก็มาอยู่ครับต่างๆกันอยู่ทั้งหมดคนครับ โอ้แซ่บ อ่า เอาครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็สิได้จบคลิปเพียงเท่านี้เด้อครับพ่อแม่พี่น้องเด้อ ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ทุกผู้รับชมทุกผู้ทุกคน ก็ขอให้มีความสุขความเจริญ เงินทองไหลมาเทมา ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มี ให้สุขภาพร่างกายพนามัยที่แข็งแรงทุกผู้ทุกคนคุณรักษาเด้อครับพ่อแม่พี่น้องเด้อ เอาสำหรับมื้อนี้ก็ สวัสดีครับ